สวัสดีจ้าลูกข้าวเหนียวพาเที่ยวพาชมจ้ามื้อนี้พามาตกปูจ้าเดี๋ยวจะเอาให้ขึ้นให้เบิ้งสงสัยปูจะติดแล้วล่ะ เดี๋ยวอู้ยเป็นพุ่มเป็นพวงเลยจ้าแหนมแหนมแหนมพูนปูจ้าปู นี่ล่ะการมาตกปูของเรา เบิ้งจ้าเบิ้งปูทั้งนั้นเลย
Oh, let <laughs> That's so quick. That's fish crab. <laughs>
ไปแล้วจ้าปู
That's talangka. That's we call it talangka. That's good.
เก็ต
Yeah. Limasag or
ติดแล้วจ้าเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้เบิ้งภาษาฟิลิปปินส์เพิ่นว่าตะลังกาว่าซั่นจ้าปูแปลว่าปู
and alimasag.
อาลีมาสักแปลว่าปูใหญ่จ้าถ้าว่าตะลังกานี่คือปูน้อยมาตกกับคนฟิลิปปินส์จ้าคนสอนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สิได้ตะลังกาหรือว่าอาลีมาสักเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ้งจ้า
<laughs> What you talking about? <laughs> You talking about uh, Chinese? Who's coming or Thailander?
เดี๋ยวจ้ารอมันจับดีๆก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ้งเอาแล้วจ้าเอาแล้วมาแล้วจ้าตะลังกาจ้าเดี๋ยวนี้
Wow. So many.
โอ้โอ้
Oh, oh, you drop everything.
sorry
Ah, oh, it's okay. It's okay.
นี่จ้าได้สองโตเที่ยวนี้มันตกไปแล้วเอาขึ้น
That's alimasag.
เอาขึ้นบ่ทันจ้าแล้วเบิ้งนี่บ่ยอมปล่อยหอดถุงจ้าแล้วเบิ้ง <laughs> ก็สิหิวไหลได้บุเดี๋ยวเบิ้งไม่ให้กินหรอกเอามาหลอกเฉยๆเบิ้งจ้าแล้วเบิ้งตัวใหญ่นึงเด้นี่ใหญ่เติบอยู่อืมบ่จ้าบ่ยอมปล่อยเลยแล้วเบิ้งหนีบไว้เสืออยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าเดี๋ยวตกให้เบิ้งอีกจ้านี่จ้าพี่น้องเลยเบิ้งพามาตกปูจ้ามื้อนี้แล้วเบิ้งโอ้โอ้โอ้หนีบหนีบหนีบ
That's big.
เบิ้งจ้านี่ปูปูอีหยังบ่จ้าบ่รู้จักชื่อมันคือจังปูม้าบ้านเฮาล่ะแต่ว่ามันเป็นสีดำแหมเดี๋ยวตกให้เบิ้งอีกเทื่อนึงจ้าจ้านี่เป็นปูที่เฮาตกสองบาทจ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยโตใหญ่น้ำมันลงจ้ะ มันบ่ค่อยเห็น มันลงไปเลิกๆพอปูอะ ตัวใหญ่มันน่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิเอา ตากล้องมาถ่ายกล้องให้เบิ่งเต็มๆจ้าว่าตกกันแบบจั่งใด มื้อนี้กล้องมันบ่พร้อมจ้าบ่เพิ่นบ่หยุดงานก็เลยบ่มีผู้ใดถ่ายให้ เบิ่งตัวนี้จ้าใหญ่กว่าหมู่เห็นบ่ นี่ล่ะจ้าปูตกสองเทื่อ ดึกลงไปสองเทื่อ มันก็สิเกาะถุงเบคอนขึ้นมาจ้ากำลังตกอีกอยู่จ้าเดี๋ยวให้เบิ่งตอนขึ้นน้ำอีกเนาะ ได้อีกแล้วจ้า <laughs> เบิ่งตัวนี้บ่ปล่อยเลย เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาตากล้องมาถ่ายให้เบิ่งคักๆจ้าตอนเอาขึ้นน้ำ มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมา นี่คืออุปกรณ์ตกปูของเขาโดดมันหนีบขาดไปเบิดแล้วจ้าถุงแยง <laughs> เดี๋ยวตกให้เบิ่ง
You could take
ผู้บ่าวมาพายเรือจ้าลักทายเอา
It's so
พูดไปพูดแล้ว
fun. It's so fun.
ลงเรือน้อยลอยวน <laughs> ลักทายเอาผู้บ่าวจ้า บรรยากาศยามมื้อแลง เหลือหน่อยจ้า กำลังกลับเขาฟังพ่อกับลูก
Oh, that's the one who came here earlier, remember?
<laughs> นี่ละจ้า นี่ก็เป็นปูที่ตกได้มื้อนี้จ้า พากันมาตกอยู่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้า น้ำมันลงคัก มันก็เลยบ่ค่อยได้ปูตัวใหญ่ นี่ก็หลายแล้วจ้า กินบ่เบิดดอกนี่ ปูอีหยังบุจ้าผู้ใดรู้เขียนชื่อมาบอกใต้คลิปเนี่ยเด้อจ้าคอมเมนต์บอกแน่ว่าปูอีหยัง แต่ นี่ละจ้า นี่ก็เป็นปูที่ไปตกกันมาเมื่อตอนเย็นนี่จ้า ฮอดบ้านแล้วเฮ็ดปูผัดผงกะหรี่จ้า สีสันน่ากินขนาดเลยเห็นบ่ปูผัดผงกะหรี่จ้า อันนี้ เฮ็ดสองเมนูจ้ามื้อนี้อันนี้ปูชุบแป้งทอดจ้าอันนี้ที่แล้วแล้ว ปูชุบแป้งทอดกินกับน้ำจิ้มอันไก่จ้าน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน นี่กำลังทอดอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งตอนจัดเสิร์ฟใส่จานอีกเทื่อนึงจ้า จ้านี่ก็เป็นหน้าตาของปูผัดผงกะหรี่ที่เขาไปตกมามื้อนี้จ้ามื้อนี้ได้สองเมนูจ้าได้ปูผัดผงกะหรี่ เบิ่งจ้ากล้ามบักใหญ่เลย เมนูปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็อันนี้เป็นปูชุบแป้งทอดจ้า กินกับน้ำจิ้มอัน อันไก่น้ำจิ้มหวานเฮาแม่บ้านเฮาแม่ นี่ละจ้าให้เบิ่งเต็มๆ เดี๋ยวขออนุญาตอันกินข้าวกันจ้าเพราะว่าบ่ได้กินข้าวแต่เลิกงานไปตกปูอยู่ มีข้าวสวยพร้อมจ้า นี่ละเมนูมื้อนี้ ปูชุบแป้งทอด แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่จ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายรอบสองจ้าขออนุญาตกินข้าวก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปตกปูอีกจ้าบ๊ายบาย